วันนี้ตีมาคืองานแต่งเลยนะนั่งกงนั่งเกี้ยวมาอะไรเงี้ย
งานแต่ง
นั่งเกี๊ยว
แต่งงานกับผีไง
เกี้ยว
นั่งเกี๊ยวมาไส้อะไรครับเนี่ย
เกี้ยว
อ๋อ
นั่งเกี้ยวมา
ฮะ
ซองแดงแต่งผีก็เลยต้องมาตีมงานแต่ง
อ่า
นี่เป็นไงบ้าง
ไม่ใช่ซองแดงแต่งหญิง
แต่ง
นั้นอยู่ในเน็ต
ทำไมจัดเต็มขนาดนั้น มันทีมงานแต่งจริงๆเหมือนมางานแต่งกันจริงๆอะไรเงี้ย
ผมว่ามันเป็นธีมของหนังเลยเนาะซองแดงแต่งผีแล้วมันก็มีกิมมิคเรื่องของ การแต่งงานในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าเขาพยายามจะทำให้มันไปกับหนังแหละแล้วก็แบบมีเรื่อง
ทำไมเธอจะแต่งงานแล้วเหรอ
ฮะ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องสนใจแต่เรื่องการทำงานและการศึกษาเท่านั้นแหละ
อ๋อ
แต่วันนี้ญาติผู้ใหญ่มาครบเลยนะคะ
เออ
หล่อแบบแต่งตัวพร้อม
อ่ะตอบเลย อ่ะตอบเลย
เจอกันตลอดนะเจอกันตลอดตอนคอนเสิร์ตก็เพิ่งเจอตอนไหนก็เจอกันตลอดนะ ญาติผู้ใหญ่พี่ๆญาติผู้ใหญ่ผมก็ ซีกันเจอกันบ่อยๆครับผม
ครับผม
ค่ะก็มา support เนาะ
มา support
ใช่ครับ
การทำงานเป็นไงบ้างสำหรับเรื่องนี้เราสองคน
โอ้เรื่องนี้ต้องให้บิวกิ้นเลยเพราะบิวกิ้นเขาน่าจะเหนื่อยกว่าพี่เยอะครับผมเขาต้องมีแบบ scene แบบว่า
โอ้
บู๊ต่างๆเปลี่ยนหลาย look มากเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยพี่เป็นผีครับพี่ลอยๆนั่งๆอย่างเดียว
ผมว่าอย่างที่บอกไปตะกี้แหละผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นหนังที่มันดูมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้เยอะมากๆอะไรเงี้ยมันมีทั้งความแอคชั่นมันมี ซีนดราม่ามีความเป็นผีมันมีความเป็น comedy แล้วหมายถึงว่า ในเส้นเรื่องที่เราดูอ่ะมันจะพาเราไปเจอกับอะไรหลายๆอย่างที่บางคนถ้าได้ดู original แล้วมันอาจจะคอยเห็น การเดินทางของเรื่องนี้มาหนึ่งแล้วแต่สำหรับในเวอร์ชันนี้ผมว่ามันมีอะไรที่มัน บวกมีอะไรที่มัน twist มีอะไรที่มันแบบถูกปรับเข้ากับบริบทที่ผมว่ามันมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์อีกเยอะมากที่อยู่ในหนังที่อยากให้ทุกคนเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยทั้งตัวผมเองพีพีแล้วก็นักแสดง
นักแสดงท่านอื่นด้วย
ใช่ที่เราได้เห็นวันนี้แล้วเราอาจจะไปเห็นครั้งแรกในหนังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็ต่อเนื่องคอนเสิร์ตเลยไหมคะ
อ่ะได้ค่ะอ่ะ
อ่ะต่อเนื่องจากคอนเสิร์ตก็พี่กินมาให้กำลังใจพีพีก็มีช็อตแบบซึ้งใจหลายคนแบบแชร์
ครับ
moment นั้นเยอะมากรู้สึกไงบ้างคะ
หนูไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยพี่ นี่คือครั้งแรกของปี
อ่า
ก็ผมว่าเขาเป็นคนเก่งนะผมว่าเขาเป็นคนเก่งเรื่องการ พลิกภาษาการพูดอะไรอย่างเงี้ยการวิธีเขาเรียกว่าอะไรนะ วาทศิลป์ดีอ่ะวาทศิลป์ดีเราเล่นผมว่าใครที่ติดตามเขามาตลอดอะไรเงี้ยเราก็ จะเห็นถึงพัฒนาการหรือความตั้งใจของเขากับงานนี้จริงๆแหละหมายถึงว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นเขาแบบ ติดตลกติดอะไรอย่างเงี้ยชอบพูดจาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าในการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมว่าผมแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ทุกคนที่ไปดูก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจแบบ เกินร้อยของเขาอะผมว่า มันมากกว่าที่เขามีอีกเขาพยายามจะพัฒนาตัวเองเขาพยายามจะทำอะไรที่มันพิเศษเพื่อ คนที่มาดูคอนเสิร์ตเขาจริงเพื่องานของจริงอะไรเงี้ยผมว่าใครเห็นก็ภูมิใจแล้วก็แอบ ยิ้มไปด้วยเป็นธรรมดานะเห็นเขาแบบตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยนานๆจะเห็นสักทีหนึ่ง
เคยคิดไหมเคยคิดว่าเขาจะได้มาสุดถึงขั้นเบอร์นี้เลย
เนาะ ผมคิดนะผมคิดตลอดผมคิดว่าเขาทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าวันไหนที่เขาปลดล็อกตัวเองวันไหนที่เขาแบบตั้งใจอ่ะวันไหนที่เขาแบบตั้งใจอ่ะผมว่าก็ทำได้อยู่แล้ว
ตั้งใจอะตั้งใจทุกงานแหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ในสายตาหรือเปล่า
มีไหมมีไหมไม่อยู่ในสายตามีไหม
มีไม่มีอะอยู่ในสายตาตลอด
อ่ะ มีหรือไม่มี
ไม่มีเห็นตลอดว่าตั้งใจงานนี้
เออ
พี่เราลูกหายเหนื่อยไหม
เออ
จบงานละ
ก็หายเหนื่อยนะครับหายเหนื่อยแล้วก็ตั้งใจจริงๆครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่บิวกิ้นก็ตั้งใจกลับมาให้สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับผมเขาก็ไปเคลียร์ตารางเรียนอันแสนวุ่นของเขาหลังจากที่เขากลับจากการไปเที่ยวจำนวนมากมาย
ไปเรียนไปเรียน
ออกไปเรียนไปเรียนอย่าเข้าใจผิด
ไปเรียน ไปเรียน แหมหายเหนื่อยตะกี้ยังบ่นเหนื่อยอยู่เลยในห้อง
ครับผม ก็ ลุยงานครับก็ที่ซ้อมๆมาทั้งหมดก็ทบงานมาตรงนี้
แซวแซว
หลายคนชมว่าพีสร้างมาตรฐานใหม่ในการทำคอนเสิร์ตในเมืองไทย
ก็ต้องยกเครดิตให้พี่เบลมากกว่าครับผมเรื่อง production ต่างๆ หรือว่าเรื่อง stage เนี่ยก็ต้องให้ทีม production เลยครับผมแล้วก็อย่างตัวโชว์เนี่ยพี่ก็จะมีโชว์หลายๆ detail ต่างๆ ก็จะมีความเป็นตัวพี่อยู่ในนั้นด้วยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆให้ผลตอบรับดีมากครับแล้วก็คนให้ความสนใจกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เยอะมากๆครับ
แต่มีคนบอกว่าหลายๆโชว์พีเป็นคนคิดเองเลย
ก็มีอย่างลอยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดก็ให้โจทย์เพราะว่าอยากเป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่คิดว่าเขาจะให้ลอยจริง
เป็นไงว่าตอนขึ้นไปลอยแล้วตีลังกา3 รอบ 4 รอบ 5 รอบบนอากาศ
ก็เสียวๆอยู่บ้างครับแต่ว่าเป็นคนชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราไปเล่นเครื่องเล่นรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเวียนหัวไหมคะเป็นมันแบบว่า360องศาอยู่
ก็มีเกือบอ้วกบ้างหน่อยๆ
เออแต่ก็เต็ม
แต่นี่ คือความประทับใจของแฟนๆนะเขาทั่วถึงจริง
จริง
ก็ตั้งใจอยากให้ทุกคนที่มาได้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ได้ความประทับใจกลับไปเนี่ยแหละ
แต่หลายคนก็ว้าวใน guest มากเขาบอกว่าคนอื่นทำไม่ได้แต่พีพีทำได้เอานายบายนายมาเป็น guest
นายใบนายเป็นแบบพี่ๆเพื่อนๆครับผมก็ได้นายใบนายกลับมาเป็น guest ครั้งนี้คือเรารู้จักเขามาตั้งแต่ที่เราอยู่นาดาวด้วยกันแล้วเนาะเขาเป็นพี่ชายเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพอครั้งนี้มีคอนเสิร์ตก็ตั้งใจว่าแบบอุ๊ยเป็นใครดีที่อยากจะให้แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่า ก็ยัง relate ถึงความสัมพันธ์ของพี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไล่นายไปนายมาก็เป็น choice ที่ดีมากแล้วก็ทุกคนเต็มที่มากคือพี่ซ้อมระหว่างที่พี่ซ้อมเนี่ยทุกคนก็มาซ้อมแยกบางคนซ้อมเจาะแยกบางคนมาซ้อมเองคือเหมือนทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากก็ดีใจมากๆ
เขาบอกว่าพีพีเป็นศูนย์รวมใจของชาติ
รวมใจของชาติได้หรอ
ใช่
แย่ละ
ยาก
แย่ละ พี่ต้องลงเลยอ๋อไม่ได้
พูดดีๆพูดดี
เป็นเขาให้ ความรู้สึกเราความรู้สึกของทุกคนเห็นว่าพีคือจุดศูนย์รวมของคนไทย
ก็ดีใจที่เขาเหมือนเอ็นดูเรามากกว่าครับผมในฐานะน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนหนูอยู่นาดาวก็จะมีแบบมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งพี่
เออเออยังไงยังไง
เขาชอบแกล้งหนู
เออ
หนูก็แบบต้องไปหาพี่ชายที่แสนดีไงแล้วแบบ คือแกล้งหนูไม่หยุดไม่หย่อนอะ แล้วถึงทุกวันนี้เขายังแกล้งหนูอยู่เลยอะ
พี่เจอะนะแกล้งเธอเลยเหรอ
ฮะ เนี่ยแล้วแบบ การที่เขามาคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว
<laughs>
แต่ feel กับพี่ทอยบนเวทีก็
อุ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
กันนะ
ก็ตอนที่ซ้อมกันอะไรเงี้ยก็จะมีเล่นกับพี่ทอยบ้างพี่ทอยก็จะเป็นสไตล์ของพี่ทอยอยู่แล้วพอมาบนเวทีกับวัน run through จริงๆอะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยพี่ทอยเขาก็มีมุมนี้เหมือนกันนี่มุมที่แบบว่าเหมือนน่ารักน่ารักแล้วก็พอเราได้แบบได้เริ่มเล่นกันด้วยแบบได้ด้วยสนิทกันด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาก็น่ารักดีดีดีครับ
สองรอบนี้น้ำตาไหลเต็มนองเวทีทั้งสองรอบเลยนะพี่เป็นไงความรู้สึกมันตื้นตันมาก
ก็ตื้นตันครับดีใจดีใจที่เหมือนทุกๆคนที่เรามองว่าเป็นคนพิเศษสำหรับเราที่มาอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ก็ทุกคนเต็มที่กับมันมากๆ แล้วก็พอได้เห็นแฟนๆจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนความตั้งใจของเรามันเห็นผลแล้วมั้งครับ เห็นแฟนๆมีความสุข เห็นแฟนๆยิ้มไปด้วย เห็นแฟนๆร้องเพลงตามไปด้วยทุกๆครั้งที่แบบออกไปแล้วเห็นเขามีความสุขอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่ตั้งใจมามันไม่สูญเปล่า
บิวกิ้นภูมิใจในตัวพีพีไหมคะ
สุดๆครับผม ที่สุดเสมอมาครับ
ฝาก
ฝากเพลงด้วยซิงเกิลสัมภเวสีก็จะมีอีกใช่ไหม
คุณด้วยอ่ะ
ได้ครับผม
อ
ครับ
ก็เดี๋ยวฝากเพลงให้ด้วยฝากหนัง
ฝากเพลงตื่นก็ฝากเพลงตื่นด้วย
อ่ะก็เพลงนะครับใน เรื่องซองแดงแต่งผีนะครับผมก็จะมีทั้งหมด 5 เพลงนะครับโดยก็จะทยอยปล่อยออกมา ตอนนี้มีเพลงตื่นนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะได้ฟังใน teaser แล้วก็เพลงที่ 2 คือสัมภเวสีเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเลยครับผมก็สามารถไปฟังได้เป็นเพลงคู่บิวกิ้นกับพีพี
ครับผมแล้วก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับผมซองแดงแต่งผีนะครับเป็นภาพยนตร์แรก ของเราสองคนที่เล่นด้วยกันนะครับผมแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายครับข้างแล้วก็ทีมงานคุณภาพอีกมากมายนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ ความสนุกได้ความตลกแล้วก็ได้อีกหลายๆอารมณ์หลายความรู้สึกที่มาดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ได้กลับบ้านไปนะครับ
วันที่
วันที่ 20 มีนาคมนี้นะครับก็อย่าลืมมาเข้าโรงหนังดูหนังกันนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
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 พี่พีบิวกิ้นต้องพี่นะหนึ่ง
อย่าลืมนะจ๊ะ
ถ่ายรูปลูก
สองสามหนึ่งสองสามขอบคุณ